ก็มีคอร์สวัดใจนะ เปิดโอกาสให้ ญาติโยมได้มาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติกัน ออกจาก คอมฟอร์ตโซน ความคุ้นชินของเรานะ แต่ว่าอาจจะเป็น safe zone ก็ได้นะ safe zone ในความหมายนี้ก็คือว่า มันปลอดภัย ปลอดภัยจาก ความคุ้นชินของเรา เป็นการที่เราได้ พัฒนาตัวเองขึ้นมานะ มีโอกาสได้ฝึกฝนได้เรียนรู้กันก็ ขวนขวาย เป็นการเรียนรู้เรื่องของ ชีวิตจิตใจเรานี่แหละนะ ช่วงนี้พูดถึงเรื่องของ จิตเรื่องของเจตสิก เป็นลำดับไปนะ จิตก็คือธรรมชาติที่มัน รู้อารมณ์อยู่เสมอ มันเว้นว่างไม่ได้นะ ขาดจากอารมณ์ไม่ได้ เจตสิกก็เป็นธรรมชาติที่มัน เกิดขึ้นพร้อมกันกับจิตดับพร้อมกันกับจิต อา อาศัยอารมณ์เดียวกับจิต อาศัยวัตถุเดียวกันกับจิต นะสี่ลักษณะของเจตสิก อันนั้นเจตสิกก็จะมีอยู่สามกลุ่มหลักๆด้วยกัน นะ เจตสิกที่ประกอบร่วมกับจิตนะเป็น สัพพจิตตสาธารณเจตสิก เจ็ดดวงปกิณกะหกดวงอันนี้ อันนี้กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองก็เป็น อกุศลเจตสิกสิบสี่ดวง กลุ่มที่สามก็อีกยี่สิบห้าดวง อันนั้น มีสามกลุ่ม ที่มันเกิดขึ้นกับจิตเรา นั้น พูดได้เรียงมาเป็นลำดับก็คือตัว อกุศลนะ อกุศล มีอยู่สิบสี่ดวงเนี่ย ก็จะมี กลุ่มของโมหะสี่ดวงนะ ตัวความไม่รู้ตัววิชานะ ตัว ความไม่ละอายชั่วกลัวบาป อหิริกะอโนตตปะ ตัวความฟุ้งซ่าน อันนี้กลุ่มของ โมหะ กลุ่มของโลภะก็มี โลภะ มีมานะทิฏฐิ อันนี้สามอย่าง ส่วนกลุ่มของโทสะก็จะมีอีกสี่ดวง อีกสี่อย่างลักษณะของเขา คือตัวความโกรธ ตัวความอิจฉา ตัวความมัจฉริยะ ความตระหนี่ แล้วก็ตัว กุกุจจะ ความรำคาญใจ อันนี้กลุ่มของโทสะนะ งั้นลักษณะของโทสะในความโกรธ